ขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์ teneth รุ่นใหม่ล่าสุด มีให้เลือกหลากหลายแบบเหมาะกับการใช้งานของท่าน หน้ากว้าง เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร เมตรสามสิบ และก็เมตรหกสิบหก เหมาะกับการเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่และในสถานที่ เป็นที่นิยมใช้สำหรับหน่วยงานราชการโรงเรียนและร้านป้ายทั่วไป ขอแนะนำเครื่องตัดสติกเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก teneth ด้วยกล้อง ซี ซี ดี ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะ สี่ อย่าง การออกแบบตัวเครื่องอย่างมีสไตล์ มากับรูปลักษณ์ใหม่ ให้ความรู้สึกมั่นคง น่าเชื่อถือ และนำไปใช้พร้อมมีไฟสัญลักษณ์ แอล อี ดี ของหัวตัดและตัวเครื่อง มาพร้อมกับคุณภาพการตัดด้วยชุดหัวตัดใหม่ล่าสุดจาก teneth ที่พัฒนาหัวจับใบมีดใหม่และใบมีดใหม่ เพื่อคุณภาพในการตัดที่ดียิ่งขึ้น ทำงานได้หลากหลายขึ้น มีแรงกดที่เพิ่มขึ้น สามารถสั่งตัดซ้ำ และสั่งตัดปุ สามารถใช้ตัดกับวัสดุได้หลากหลายขึ้น สามารถตัดงานได้กว้างจากขนาดจริงของตัวเครื่อง สาเหตุที่หลายคนเลือกใช้เครื่องตัด teneth เพราะเป็นเครื่องตัดที่ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับโรงเรียน ร้านค้าธุรกิจและร้านป้ายทั่วไป ใช้กับงานไดคัท ฉลากสินค้า งานป้ายหน้าร้าน งานตัดสติกเกอร์ งานกราฟิกติดรถ งานรีด heat transfer สำหรับติดเสื้อ มีพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณในการริเริ่มในการตัดสติกเกอร์ ขอแนะนำ teneth รุ่นใหม่ล่าสุดครับผม